วันนี้ Dark History ขอเสนอ ถนนที่ลึกลับที่สุดในโลก นั่นคือถนนพระรามสองนั่นเอง ซึ่งได้สร้างมาแล้วกว่า 50 ปี และปัจจุบันยังสร้างไม่เสร็จ และนี่คือสิ่งก่อสร้างที่ใช้เวลาสร้างน้อยกว่าถนนพระรามสองมีอะไร ไปดู Palace of Westminster ใช้เวลาในการสร้าง 30 ปี ทัชมาฮาลใช้เวลาในการสร้าง 22 ปี Pyramid of Giza ใช้เวลาในการสร้าง 20 ปี Neuschwanstein Castle ใช้เวลาในการสร้าง 23 ปี Sacre’ Coeur Parus ใช้เวลาในการสร้าง 39 ปี St.Paul's Cathedral ใช้เวลาในการสร้าง 36 ปี แล้วคุณผู้ชมคิดว่ายังไง ระหว่างการล่มสลายของอารยธรรมมนุษย์กับถนนเส้นนี้ อะไรจะสิ้นสุดก่อนกัน ลองคอมเมนต์มาบอกแอดมินหน่อยนะครับ